ขอกราบสวัสดีงามๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ อี พี นี้จะมาพูดถึง ลุงแมวหรือลุงโทนี่แต่ไม่ใช่เป็นโทนี่วูดซัมนะคุณเพราะทุกวันนี้ลุงแมวของผมคนนี้แกเป็นโทนี่ บูดซ้ำ คือบูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำแล้วอยู่อย่างนี้ เพราะหลังๆมานี้เนี่ยหลายคนเวลาฟังลุงแมวของผมแกออกมาพูดอะไรแต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ยมันรู้สึกว่าทำไมมันทำแม่งทำแม่ง ดูบูดยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมคนไม่ว่าจะเป็นการพูดถึง ลุงจตุพรไม่ว่าจะเป็นการพูดถึง พี่ธนาธรไม่ว่าจะเป็นการพูดถึง รัสเซียอย่างลุงปูติน นะก็ฟังดูแล้วมันดูแบบบูดๆยังไงก็ไม่รู้แต่ที่ ลุงแมวลุงโทนี่แกพูดออกมาแล้วมันดูบูดอย่างเต็มที่ดูบูดอย่างไม่มีที่ตินั่นก็คือที่แกพูดถึงหนึ่งหนึ่งสองคุณจำได้ไหม ที่ลุงแมวแกบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองสำหรับตัวแกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อ่ะมันมีปัญหาอยู่ที่การบังคับใช้แล้วก็คนบังคับใช้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น จะยกเลิกจะแก้ไขหรือจะคงไว้สำหรับตัวแกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสบายสบาย ใช่สิลุงแมวใช่สิลุงโทนี่ลุงไม่ได้ติดอยู่ในเรือนจำเหมือนอย่าง ป้าอัญชันคนนี้ที่แกต้องติดอยู่ในเรือนจำไม่รู้กี่ปีที่ผ่านมา แล้วก็ต้องติดอยู่ในเรือนจำ นี้ อีกกี่ปีต่อไป เพียงเพราะว่าป้าอัญชันแกแชร์บทความของ บี บี ซี เกี่ยวกับสถาบันก็ทำให้ทั้งชีวิตของป้า ต้องจบอยู่ในเรือนจำ ลุงแมวลุงโทนี่คงไม่เข้าใจความรู้สึกของป้าอัญชันคนนี้ดี ถึงได้ออกมาบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่านั้นยังไม่พอบูดต่อไปในวันที่ใบปอแบมแล้วก็ตะวัน ออกมาบอกว่าคอยดูเถอะ อย่าให้ต้องทนไม่ไหวนะพวกคุณจะได้เห็นแบมใบปอแล้วก็ตะวันเนี่ยเดินหน้าไปทะลุวังให้ดู พอลุงแมวหรือว่าลุงโทนี่ได้ยิน แบมใบปอแล้วก็ตะวันประกาศออกมาแบบนี้แกก็รีบออกมาเบรกทันทีบอกว่า หนูหนูจ๋า แบมใบปอแล้วก็ตะวันฟังลุงให้ดีนะ พวกหนูหนูเนี่ยอย่าพากันไปทะลุวังเลยอย่าพากันไปทะลุวังให้มันละแคะละคายเคืองเจ้านาย ถ้าอยากจะทะลุให้ไปทะลุทำเนียบแทนอย่าไปทะลุวังเลยนะเชื่อลุงเถอะ พูดออกมาแบบนี้บูดออกมาแบบนี้ก็เป็นเครื่องการันตีว่าลุงแมวของผมหรือว่าลุงโทนี่เนี่ยแกเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นฝุ่น ใต้ฝ่าละอองธุลีส้นตีน ของคุณเชื้อราหรือว่าลุงเชื้อโรค ที่ผ่านมาอย่างมิเคยเปลี่ยนแปลงต่อให้ผู้คนทั้งโลกต่อให้ผู้คนทั้งประเทศ จะว่าแกเนี่ย ยังไง จะว่าแกเนี่ยตีตนเสมอใครจะว่าแก คิดการใหญ่จะว่าแกคิดคดทรยศ เนรคุณใคร แต่แกก็ไม่สนใจเพราะว่า ในห้วงลึกข้างในหัวใจของ ลุงแมวหรือว่าลุงโทนี่คนนี้แกยังรักแล้วก็ภักดีต่อสถาบันสุดห้วงหัวใจ อย่างมิเคยเปลี่ยนแปลง เมื่อวานนี้ จู่ๆลุงแมวหรือลุงโทนี่บูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำแล้วนี่ แกก็ได้สร้าง ความสั่นสะเทือนให้กับบ้านเมืองของเราโดยการให้สัมภาษณ์สื่อใหญ่ของญี่ปุ่นอย่างเกียวโดบอกว่า ชีวิตของผมตอนนี้เนี่ยก็เหมือนติดอยู่คุกใหญ่ตลอดระยะเวลาสิบหกกว่าปีมานี้เพราะ คนในประเทศของผม พวกเขา กีดกันไม่ให้ผมอยู่กับครอบครัว ผมทรมานมามากแล้ว มันไม่ใช่ราคาที่ผมจะต้องจ่ายเลยแต่ ผมตัดสินใจที่จะจ่ายเพราะผมต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับหลานๆของผมผมควรจะได้ใช้เวลาที่เหลือในชีวิตของผม อยู่กับลูกๆแล้วก็หลานๆของผม ผม ทรมานมามากพอแล้วสิบหกกว่าปีมานี้และถ้าจะต้องทรมานอีกครั้งในคุกเล็กก็ไม่เป็นไร ผู้คนในบ้านในเมืองของเราต่างพากันตกอกตกใจ ที่ได้เห็นลุงแมว ลุงโทนี่บูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำแล้วนี่ แกได้ระบาย ความทุกข์ ความอัดอั้นตันใจความทรมานที่ฝังอยู่ในใจของแกตลอดระยะเวลาสิบหกกว่าปีที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ที่ผู้คนต่างเข้าใจกันว่า ลุงแมวลุงโทนี่แกมีความสุขดีเพราะ อยู่บนกองเงินกองทองชีวิตไม่ได้ลำบากอะไรใช่ไหมคุณ แล้วที่สำคัญยังได้ มีชีวิตอยู่ใกล้ลูกได้เลี้ยงหลาน แล้วก็ได้ดูแลน้องสาวของตัวเองก็ดูเหมือนว่าจะมีความสุขดี แต่ เมื่อวานที่เห็นลุงแมวลุงโทนี่ออกมาระบายความทุกข์ความอัดอั้นตันใจตลอดระยะเวลาสิบหกกว่าปีมานี้ผู้คนก็พากันตกใจ ที่ ได้เห็นได้ฟัง ความรู้สึกในใจ ของลุงแมวลุงโทนี่ ที่แกเนี่ยบอกว่า ตลอดระยะเวลาสิบหกกว่าปีมานี้ ต่อให้แกใช้ชีวิตอยู่สุขสบายที่ต่างประเทศยังไง มันก็ไม่มีความสุขในใจ มันมีแต่ความทุกข์ในใจเพราะ ลึกๆในใจของแกเนี่ยอยาก ใช้บั้นปลายในชีวิตของตัวเอง กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนอยากใช้ชีวิตบั้นปลายของตัวเองเนี่ยอยู่ใกล้ภรรยาอยู่ใกล้ลูกอยู่ใกล้หลานๆอ่า เพราะฉะนั้นถึงแม้ถ้าแกเนี่ยกลับมาแล้วจะต้อง โดน รวบตัวเข้าไปอยู่ในเรือนจำจะต้องโดนอะไรก็ตามทีแกก็ยอมทุกอย่าง จะไม่คัดค้าน จะไม่ขัดขืนอะไร ขอเพียงแค่ บั้นปลายในชีวิตของแกเนี้ยได้กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนที่แกเนี่ย ใฝ่ฝันมาตลอดนะในวันที่แกจากไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อแกได้กลับมา ก้าวแรกที่แก ก้าวลงมา แตะพื้นสิ่งที่แกถามสิ่งที่ผู้คนได้เห็นนั่นก็คือการที่ลุงแมวหรือว่าลุงโทนี่แกก้มลงกราบผืนแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง คดีที่ลุงแมวหรือว่าลุงโทนี่โดนเห็นเขาบอกว่ามีแปดคดี อ่ะอย่างข้อหาแรก คืออะไรรู้ปะ ข้อหาร่ำรวยผิดปกติ อย่างลุงแมวหรือว่าลุงโทนี่ของกูเนี่ยนะที่จะร่ำรวยผิดปกติ แล้วอย่างนี้ ลุงป้อมสันคอลอบักขามคอเดียว ป้อมตือโป้ยกาย ป้อมหำน้อยนิดวงตอแหลเนี่ย ที่มีทรัพย์สินเป็นพันๆล้านทั้งที่ทั้งชีวิตของแก เป็นทหารรับราชการมาทั้งชีวิต อย่างนี้เรียกว่าอะไรไม่เรียกว่าร่ำรวยผิดปกติไหม กระทั่ง ตูเตี้ยหมาเลียดาก นี่ก็เป็นทหารมาทั้งชีวิต ทรัพย์สินไม่ให้ใครตรวจสอบตรวจสอบไม่ได้แต่ลูกสาวใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ที่ต่างประเทศหลานชาย เปิดบริษัทในค่ายทหารมาไม่กี่ปีร่ำรวยเป็นพันๆล้านอย่างนี้เรียกว่าร่ำรวยผิดปกติไหม ตอบอย่างนี้ร่ำรวยผิดปกติไหม ส่วนลุงแมวหรือว่าลุงโทนี่เนี่ยกว่าที่แกจะประสบความสำเร็จในธุรกิจได้แกต้องลองผิดลองถูกมานานขนาดไหนแกต้องใช้ความพยายามขนาดไหนกว่าที่ธุรกิจของแกเนี่ยจะประสบความสำเร็จ แล้วพอแกประสบความสำเร็จในธุรกิจ แกก็ เสียสละตัวเอง เพื่อที่จะ เอาความรู้เอาความสามารถของแกเนี่ย มาทำให้ผู้คนในบ้านเมืองของเราเขาได้ประสบความสำเร็จนำพาประเทศไปจนกลายเป็นเสือตัวที่ห้า แต่พวกคุณกลับมายัดข้อหาแล้วบอกแกว่า ร่ำรวยผิดปกติเนี่ยนะ แล้วเขาพิพากษายึดทรัพย์ สี่จุดหก หมื่นล้าน คำถามคือ สี่จุดหก หมื่นล้านที่ยึดไปเนี่ยตอนนี้อยู่ไหน เอาไปเก็บไว้ไหนเอาไปทำอะไร เอาไปแบ่งใครตอนนี้เหลือเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่ผู้คนสงสัย ส่วนสถานะ คดีถึงที่สุดนี่แค่เพียงคดีแรกนะคุณคดีที่สอง ทุจริต หวยบนดินดีนะ ที่เป็นหวยบนดินไม่เป็นหอยริมสระ พิพากษาจำคุกสองปีไม่รอลงอาญา นะส่วนสถานะคือออกหมายจับอุทธรณ์ไม่ได้ ข้อหาต่อไปคดีที่สาม ปล่อยเงินกู้ นะพิพากษาจำคุกสามปีไม่รอลงอาญาสถานะออกหมายจับอุทธรณ์ไม่ได้ต่อไปคดีที่สี่ ค่าสัมปทานมือถือ จำคุกถึงห้าปีไม่รอลงอาญาสถานะออกหมายจับอุทธรณ์ไม่ได้ คดีต่อไป ข้อหาบริหาร บริหาร ดีไม่บรรหาร พิพากษายกฟ้องไป คดีต่อไป ปล่อยเงินกู้อันนี้ก็ยกฟ้องไปคดีต่อไปปล่อยเงินกู้ซื้อขายที่ดินย่านรัชดาพิพากษาจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาส่วนสถานะเนี่ย ขาดอายุความ หนีคดีสิบปี ซึ่ง ลุงแมวหรือว่าลุงโทนี่เนี่ยแกไปอยู่ต่างประเทศสิบหกปี สิบหกปีแห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขม คืน ส่วนคดีสุดท้าย จงใจยื่นทรัพย์สิน อันเป็นเท็จ นะ พิพากษา จำหน่ายคดีออกจากสารระบบส่วนสถานะก็คือออกหมายจับรวมๆกันแปดคดีที่ผ่านมาก็ เขาบอกว่าจำคุกถึงสิบปี
รัฐมนตรีสุชาติพี่เฮงนะคะ โฆษกที่น่ารัก ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ค่ะ อ้นอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ ด้านหลังที่เห็นว่า เอ๊ะทำไมคนเยอะจังเลยนะคะ มีคนใส่เสื้อแบบอ้นแบบนี้ เสื้อสีน้ำเงินแบบนี้เขามาทำอะไรกัน
พอลุงแมวหรือลุงโทนี่บูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำเล่าซ้ำอีกเนี่ย แกออกมาระบายความอัดอั้นตันใจ ความทุกข์ในใจบอกว่ายังไงในบั้นปลายชีวิตของแกก็ขอแค่ได้กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองต่อให้ต้องแลกด้วยการเข้าไปอยู่ในเรือนจำแกก็จะยอมทุกอย่าง ขอแค่ได้อยู่ใกล้ ครอบครัวใกล้เมียใกล้ลูกใกล้หลานเท่านั้นแกก็พอใจแล้วมันก็ทำให้เจ๊ คนหนึ่งซึ่งเปรียบเสมือนหมาตัวเมีย ที่คอยเห่าคอยหอนอยู่หน้าทำเนียบตลอดเวลาเพราะว่าตู่เนี่ยใช้อาหารเม็ดเลี้ยง เพียงแต่ว่าอาหารเม็ดที่ตู่นำมาให้เนี่ยมาจากภาษีของพวกเราของพวกท่านเท่านั้นเอง เจ๊คนที่ว่านี้ก็คือ ทิพานันหรือว่าเจ๊ผีพนัน รองโฆษกประจำสำนักนายกถึงแม้ว่าเจ๊แกจะเป็นแค่ตัวสำรองไม่ได้เป็นตัวจริงก็ตามทีแต่เจ๊แกก็เห่าก็หอนออกมาเต็มที่ทุกครั้ง อย่างครั้งนี้พอเห็นลุงแมวลุงโทนี่ออกมาระบายความในใจเจ๊แกก็เห่าก็หอนให้ทันทีเลยบอกว่าปักปักปักอ้าวปักปักปักอ้าวปักปักปักอ้าว และออกมาเป็นภาษาคนก็หมายความว่า นายทักษิณสามารถกลับมายังประเทศไทยได้ทุกเวลาแล้วก็ได้ตลอดเวลา สังเกตเวลาที่เจ๊คนนี้ออกมาให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งแต่ละทีเสียงของเจ๊แกเนี่ยจะสูงปี๊ดเข้าไปในรู จมูก เพราะฉะนั้นหมอขออนุญาตใช้เสียงปกติก็แล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะไม่จบ อี พี นี้ นายทักษิณสามารถกลับมายังประเทศไทยได้ทุกเวลาได้ตลอดเวลาแต่ที่ผ่านมา นายทักษิณไม่ยอมกลับมาเท่านั้นเองทั้งที่มีรัฐมนตรีแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องในยุคของนายทักษิณ เรียกลุงแมวซึ่งอายุป่าเข้าไปเจ็ดสิบกว่าก็ถือว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อของมันเนี่ย สั้นๆง่ายๆว่านายทักษิณ นะ แต่ที่ผ่านมานายทักษิณไม่ยอมกลับมาเองทั้งที่มีรัฐมนตรีแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องในยุคของนายทักษิณแล้วก็นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ได้รับโทษจำคุกในคดี ทุจริตที่เอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจแล้วก็คนในตระกูลชินวัตรไม่ว่าจะเป็น นายแพทย์สุรศักดิ์สืบวงลีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสาระไม่ค่อยสนพระเทศ ขออภัยปากไวไปหน่อย เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่ถูกศาลฎีกา ตัดสินจำคุกในคดีแก้ไขสัมปทาน เอื้อประโยชน์บริษัทชินคอร์ปที่ตระกูลชินวัตร เคยถือหุ้นใหญ่ โดยถูกศาลตัดสินจำคุกนานถึงหนึ่งปีไม่รอลงอาญาจนได้รับการพักโทษเท่านั้นยังไม่พอก็ยังจะมีนาย ยงยุทธวิชัยดิษฐ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีและก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ถูกศาลฎีกาสั่งจำคุกนานถึงสองปีกรณีสมัยเป็นรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยเซ็นคำสั่งราชการเกี่ยวกับเรื่องที่ดินสนามกอล์ฟและก็หมู่บ้านอันพาย ที่เป็นของตระกูลชินวัตรแล้วก็ และก็นางเบญจาหลุยเจริญ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ถูกศาล ตัดสินจำคุกนานถึงสองปีไม่รอลงอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบจากกรณีสมัย รับราชการอยู่กรมสรรพากรได้ร่วมกับพวกช่วยเหลือนายพานทองแท้แล้วก็นางสาวพินทองทาลูกชายลูกสาวของนายทักษิณเลี่ยง การเสียภาษีอากรหรือเสียภาษีน้อยกว่าที่จะต้องเสียในการซื้อหุ้น ชินคอร์ปอเรชั่นเท่านั้นยังไม่พอนอกจากนี้ก็ยังมีนายวิโรจน์นวลแข อดีตกรรมการผู้จัดการ ผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยที่ถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุกนานถึงสิบแปดปีในคดีปล่อยกู้ให้กับกลุ่มกฤษดามหานครที่มีการขยายผลจนมีการสอบสวนเอาผิดนายพานทองแท้ชินวัตรและฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาคดีทุจริตแต่ศาลยกฟ้องนายพานทองแท้ในเวลาต่อมาอ้าวก็แสดงว่าไม่ผิดอสิเจ นายทักษิณ ที่หลบหนีคดีไปใช้ชีวิตสุขสบายในต่างแดน กลับออกมาบอกว่าตัวเองน่ะทุกข์ทรมานมากพอแล้วแม้มันไม่ใช่ราคาที่จำเป็นจะต้องจ่าย มันเทียบไม่ได้กับการที่พวกเขาเหล่านี้เนี่ยล้วนได้รับบทลงโทษติดคุกติดตารางสูญเสียอิสรภาพและต้องดิ้นรนต่อสู้คดีและไม่เคยมีสักครั้ง ที่ นายทักษิณจะออกมาขอโทษในสิ่งที่ตัวเองเคยทำมีแต่กล่าวโทษกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นเอง นอกจากนี้เนี่ย คุณรู้ไหมว่า ครั้งหนึ่งเจ๊ผีพนันคนนี้เนี่ย เธอก็เคยออกมาร่วมยินดีในการ ปิดประเทศด้วยการเป่านกหวีดของชาวกะทิบูดในครั้งนั้นด้วย เพียงแต่ว่าภาพความทรงจำในวันวานส่วนมากเนี่ยเธอลบทิ้งไปเพื่อที่จะไม่ให้ใครรู้แต่เผอิญเหลือเกินว่ามันมีภาพความทรงจำอันหนึ่ง ที่หลงเหลือไว้เป็นภาพที่เธอเนี่ยแสดงความยินดี ออกมาโดยบอกว่า เราเดินเคียงบ่าเคียงไหล่ก้าว เข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณพี่ตัน อ่าฮะพี่บี อ่าฮะแล้วก็ ชาวกปปสที่ต่อสู้แล้วก็เสียสละในวันที่ ผ่านมาเพราะฉะนั้น ภาพนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่เป็นการยืนยันว่า ประยุทธ์จันทร์โอชา ทุกครั้งทุกเวลาที่ ออกมาบอกว่า ตัวเองเนี่ยก้าวเข้ามาเพื่อที่จะ ยุติ ความขัดแย้งก้าวเข้ามาเพื่อไม่ให้ คนในบ้านในเมืองของเราเนี่ย ทะเลาะกันนะก้าวเข้ามาเพื่อไม่ให้บ้านเมืองของเราเนี่ยเสียหายไปมากกว่านี้แท้ที่จริงแล้ว ประยุทธ์จันทร์โอชาคนนี้เขาก็เป็นหนึ่ง ในกปปส เพียงแต่ว่าพวกเขา แยก วางแผนกัน เดินเท่านั้นเองเหมือนอย่างที่หมอเคยพูดไว้ใน อี พี ก่อนๆพอในวันที่ ตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาได้ก้าวเข้ามานั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนถึง วันนี้พวกคุณก็จะได้เห็น ทีมงานนกหวีดที่เข้ามาเป็น เข้ามาอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีของกระทรวงต่างๆ ถูกต้องไหมคุณ ลุงแม้วหรือลุงโทนี่ที่แกใฝ่ฝันว่าบั้นปลายในชีวิตอยากจะกลับมา บ้านเกิดเมืองนอน นะอยากอยู่กับครอบครัว อยู่กับภรรยาอยู่กับลูกอยู่กับหลาน เชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆคนนะก็ยังคงเฝ้ารอการกลับมาของแกอยู่ตลอดเวลา จนบางคนเนี่ยบอกว่า อย่างลุงสรยุทธ์นะครั้งหนึ่งแกก็เคยเข้าไป อยู่ในเรือนจำแล้วพอแกพ้นโทษออกมาแกก็ยังคง ยืนหนึ่ง อยู่ในใจของผู้คนมากมายทั้งประเทศเป็นผู้ประกาศข่าวที่ผู้คนเนี่ย ยัง ยกย่อง ยังติดตามอยู่มากมายยังไม่เสื่อมคลาย ลุงชูวิทย์ครั้งหนึ่งแกก็เคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วพอแกออกมา แกก็ได้ใช้ชีวิตของแกเนี่ยให้เป็นประโยชน์เหมือนอย่างที่ทุกวันนี้ ที่ผู้คนมากมายได้เห็นในสิ่งที่ลุงชูวิทย์เนี่ยแกทำลงไป เพราะฉะนั้น อย่างลุงแมวหรือว่าลุงโทนี่ ที่ ยัง ฝัง ความทรงจำอยู่ในใจของผู้คนมากมายทั้งประเทศไม่รู้ลืมต่อให้การเวลาผ่านไปนานขนาดไหนเพราะฉะนั้นในวันข้างหน้าถ้าลุงแมวหรือว่าลุงโทนี่กลับมา ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำพอพ้นโทษออกมาเชื่อว่า คนทั้งประเทศนะก็ยังให้ความรักให้ความนับถือให้ความศรัทธา ต่อลุงแมวหรือว่าลุงโทนี่อยู่ตลอดเวลาเหมือนที่ผ่านมานั่นเอง เพราะฉะนั้น อี พี นี้หากว่ามีคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมกราบขออภัยทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันไว้เจอกัน อี พี หน้าขอกราบลาทุกท่านสวัสดีครับ